เค สวัสดีครับ วันนี้น้องสถาพรนะครับ ทีม Engineering นะครับกำลังทดสอบตัว Gas Detector นะครับ เรามี Gas Detector ตัวนี้นะครับ เป็น Gas Detector ที่สื่อสารผ่าน RS485 นะครับ แล้วก็มี buzzer อยู่ในตัวใช้ไฟ 24 โวลต์แล้วก็มี LED โชว์สถานะ เขียวคือไม่มีแก๊สรั่ว เหลืองก็เริ่มรั่วประมาณ ถ้าเป็น default จากโรงงานคือ 25%ใช่ไหม
25ครับ
25%ส่วนสีแดงก็คือเกินเท่าไหร่ครับ
50
50%มันก็จะมีการรั่วแล้วก็มี buzzer ขึ้น ส่วนอันนี้คือตู้ IoT IoT เราจะมีไฟสีเขียวด้วยนะครับ ขึ้นตรงนี้ถ้าเกิดรั่วจะขึ้นสีแดง แล้วก็มี buzzer ติดเมื่อแก๊สรั่ว แล้วก็ไฟแดงที่ติดที่ตัวอุปกรณ์ด้วย แล้วก็มี buzzer ในตัวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตู้นี่เราก็มี IoT นะครับ ตัวนี้เรามีตัว PLC controller เพื่อ detect แก๊สในลักษณะเป็นหลายรูปแบบ ถ้าหัว gas detector เนาะใช่ไหมพี่ดา
ครับ
ถ้ามันไม่มีไอ้พอร์ตสื่อสาร มันจะมี dry contact
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาเข้าที่ตัว PLC รุ่นนี้ได้ เพราะฉะนั้นตู้นี้สามารถรับหัว detector ได้ทั้งสองแบบแบบที่มีพอร์ตสื่อสาร กับแบบที่มี RS485 โอเคนะ เดี๋ยวน้องสถาพรนะครับ Leader Engineering กำลังทดสอบการรั่วโดยใช้แก๊สไอ
ไฟแช็ก
แก๊สหุงต้มขนาดใหญ่นะครับ โอเคครับ ขนาดเท่ามือถือ โอเคครับ แก๊สหุงต้ม
ครับ
ลองดูครับ
เอาลองครับ
แก๊สหุงต้มปื๊ดเข้าไปเลย
ครับ
นี่ฮะปึ๊บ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 เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่ที่60%เห็นไหมครับแล้วถึง100เลยเพราะรั่วรั่วจัด เพราะว่าน้องเขาเอาไปจ่อไว้ตรงรู detect พอดีเลยนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ เอาลมเป่าเนี่ยดิพี่เอาปากเป่าผู้เพื่อไล่นะครับ ครับ ถ้าปากเป่าจะกลายเป็นแก๊สเน่านะครับเออ <laughs> โอเค อันนี้หลังจากนั้นมันจะดับเองหรือว่าเราต้องกด reset
มันจะดับเองครับ แต่กด reset
ก็จะดับได้ โอเค ขึ้นเขียวปกติ
ไว้หน่อย
โอ้นี่ครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ ไอ้แก๊สไข่เน่าจะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ แอลกอฮอล์ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ นะครับ แต่ว่าอันนี้แก๊ส LPG อย่างเดียวนะครับ ห้ามหัวร้อนนะครับ นี่แก๊ส LPG อย่างเดียวนะครับ ถ้าไข่เน่าจะเป็นอีกแก๊สหนึ่ง LPG จะเป็นอีกแก๊สหนึ่งเนาะ มันมีหลายแก๊สนะ detector นี่หลายแก๊สมาก เราเลือกใช้งานไอ้นี้ให้ถูกเนาะ ส่วนใหญ่มันจะมีสี body เป็นตัวบอกเลยว่าไอ้สีเนี้ยใช้กับแก๊สอะไร สีนี้ใช้กับแก๊สอะไร อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ สวัสดีครับ